ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่
Geek ครับ
ผมเองครับ
ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมารีวิว Hub ครับ เป็น USB-C Hub ครับ ก็คือเป็นตัวขยายพอร์ตจาก USB-C 1 พอร์ต เป็นอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง ตัวนี้ยี่ห้อ Belkin แล้วก็รุ่น 7 in 1 ก็คือขยายพอร์ตเนี่ยออกมาได้อีก 7 อย่าง เป็นอะไร
อืม
เดี๋ยวเราไปอธิบายรายละเอียดกัน
ครับ
ครับ ตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนราคา 2,290 บาท แล้วก็เป็นคลิปสปอนเซอร์จาก Belkin Thailand ครับผม ก็ขอบคุณมาก Belkin Thailand
ครับ
บอกไปได้ทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์เรารีวิวตรงๆ เราบอกทั้งข้อดีข้อเสีย เราให้รายละเอียดเยอะเรารีวิวแบบวิทยาศาสตร์สไตล์ช่องเราครับผม
ครับ
ก็ตัวนี้สปอนเซอร์ใจดีให้ของมาแจกฟรีด้วย แต่ไม่ใช่ตัว hub ตัวนี้
อืม
ครับผม ให้เป็นหูฟังมาแจกแทน
แจกอะไร ครับ
เป็นยี่ห้อ Belkin รุ่น Soundform ครับผม เขาคงเห็นเรารีวิวหูฟังเยอะก็เลยแจกหูฟังซะเลยแล้วกัน
ครับ <chuckles>
กติการ่วมสนุกแจกของฟรีตัวนี้อยู่ใต้คลิปไปดูรายละเอียดได้ครับผม
พาทัวร์หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมๆ แล้วก็มีสายออกมาเหมือนหางหนูนะครับ เป็นหนูตัวใหญ่นิดนึงนะครับ หน้าตาประมาณนี้แล้วก็ขนาดประมาณไหน ผมเทียบกับ iPhone 11 ผมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะเล็กกว่า iPhone 11 พอสมควรเลยนะครับ ทั้งความยาวความกว้างนะครับ ก็ถือว่าพกพาสะดวกอยู่ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ทีนี้ 7 พอร์ตที่ว่าเนี่ย มีพอร์ตอะไรบ้าง ผมเริ่มที่ฝั่งตรงนี้ก่อน ด้านสันมันเนี่ย มันจะมี Sd card กับ micro Sd card นะครับ เป็นเวอร์ชัน 3.0 ความเร็วในการถ่ายโอนเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ 832 เมกะบิต per second นะครับ ถัดมานะครับ พลิกมาด้านนี้ด้านสันมัน ซ้ายมือสุดคือพอร์ต 3.5 Audio Jack ก็คือเป็นทั้ง Input และ Output หมายความว่าไง หมายความว่ามันสามารถรองรับได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟน ใครมี Small Talk มือถืออะที่เป็นแจ็ค 3.5 ที่มีไมค์ในตัวด้วย เสียบแจ็คนี้เข้าไปปุ๊บ ได้ทั้งหูฟังได้ทั้งไมค์เลยนะครับ ถัดมาเป็นพอร์ต USB-C เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ถ่ายโอนข้อมูลได้สูงสุดความเร็วเนี่ย 5.0 Gigabit per second หรือ 640 เมกะไบต์ per second นะครับ นอกจากมันถ่ายโอนข้อมูลได้แล้วเนี่ย มันยังจ่ายไฟให้อุปกรณ์ได้ด้วย รองรับสูงสุดได้ถึง 100 วัตต์นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นพอร์ต USB-A 2 พอร์ต เป็นเวอร์ชัน 3.0 เหมือนกันนะครับ ถัดจากพอร์ต USB-A อีก 2 พอร์ต ก็จะเป็นพอร์ต HDMI ที่รองรับเป็นเวอร์ชัน 1.4 รองรับได้ถึง 4K นะครับ
อ่ะก็ไปรีวิวกันเลยแล้วกัน อย่างแรกคือ Form factor
ครับ
คือตัวนี้ Hub เนี่ยหน้าตาก็จริงๆก็เหมือนชาวบ้านอ่ะผมว่าก็ก๊อปกันมาดูหน้าตาเหมือนชาวบ้าน แต่ Belkin เขาก็ดีไซน์ให้มันดูเรียบหรูนิดนึง
ใช่
ก็คือมีฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมนๆใช่ไหมแล้วก็เอาพอร์ตเนี่ยไปยัดอยู่ฝั่งเดียว
ใช่
ก็ดูพรีเมียมดีนะ
ครับ
ตัวมันเองก็เบานะ แล้วก็ไอ้ขอบมนๆผมว่ามัน
ครับ
มันไม่ไปขูดอะไรอย่างอื่นดี แล้วก็สันอื่นๆเนี่ยจะมีแค่เฉพาะสันด้านหัวด้านท้ายที่เป็นสันด้านสั้นเนี่ยที่มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่
อืม ครับ
ส่วนอื่นมน
อืม
ก็ดีนะไอ้ส่วนสันที่เป็นเหลี่ยมก็ไม่ได้คมเพียงแต่ว่ามันเป็นสัน ครับผม
ครับ
แล้วการที่เขาดีไซน์แบบนี้ตำแหน่งพอร์ตมันไปยัดอยู่ฝั่งเดียวเนี่ย
อืม
USB-C เนี่ย แล้วก็ USB-A 2 พอร์ตเนี่ยมันค่อนข้างจะแล้วก็ HDMI อีกอันนึงด้วยค่อนข้างจะชิดกันมาก
อืม ครับ
ในการที่ผมไปลองอ่ะมันจะมีเวลาผมจะเสียบ USB A หลายๆอันกับ USB-C เนี่ยมันจะเสียบกันไม่ได้อ่ะเสียบกันทุกพอร์ตพร้อมๆกันอ่ะ
อืม กักกันเหรอ
มันจะกัดกันจะกักกันอ่ะต้องเรียงดีๆอันไหนที่มันใหญ่ก็ต้องไปไว้ข้างนึงอันไหนที่มันเล็กต้องไปไว้ให้มันพอดีกันหรืออะไรเงี้ยจะเสียบแบบหลับหูหลับตาเสียบอ่ะพร้อมๆกันเนี่ยไม่ได้
อืม อืม ไม่ได้
นั่นแหละ ครับผม
แต่ของผมไม่เจอนะพอดีของผม พวกแฟลชไดรฟ์ผมมันอาจจะเล็กๆบางๆหน่อย ก็เลยใช้ได้ครับ
อ๋อ ครับไปดูผลรีวิวกัน ผลรีวิวเรา test มันเยอะมากเยอะสุดๆก็มีตารางรีวิวที่1แล้วกันเวลาเรา
ครับ
test เนี่ยอันนี้คือท่ามาตรฐานของเราเรา test เนี่ยกับ4แพลตฟอร์มเลยนะก็คือ
ครับ
test กับคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows test กับคอมพิวเตอร์ที่เป็น Mac Mac ในที่นี้คือ MacBook Air M1 ที่ผม test
ครับ
แล้วก็ iPad Pro ปี 2020 แล้วก็มือถือ Android มือถือที่ใช้เนี่ยคือ Realme GT Master รุ่น 5G
ครับ
ก็ตามนั้น4แพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วเรา test มีอะไรมั่งเดี๋ยวไล่ไปทีละอันเลยแล้วกันอย่างแรกเนี่ยก็คือไอ้ Jack Audio เนี่ย 3.5 เนี่ยว่ามันใช้อย่างเดียวได้ไหมใช้อย่างเดียวคือไม่ต้องเสียบพอร์ต HDMI นะคือใช้เป็นแจ็ค
ครับ
3.5 อย่างเดียวเนี่ยใช้ได้ไหมคำตอบคือได้ทั้ง4แพลตฟอร์มเลย
อืม ครับ
แต่ข้อแนะนำก็คือเวลาคุณเสียบไปแล้วเนี่ยเข้าไปใน setting ของแต่ละแพลตฟอร์มแล้วเลือก output ให้เป็น output จาก hub ตัวนี้ด้วยเสียบไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่อัตโนมัติเปลี่ยนให้เป็นไอ้แจ็คตัวนี้เป็น
อืม
output อัตโนมัติต้องไปเลือกแบบ manual
ครับ
ส่วนใน Android เนี่ยคือบาง Android เนี่ยมันจะปิดฟังก์ชัน OGT ไว้ก็ต้องไปเปิดฟังก์ชัน
อืม
OGT ไว้ด้วยอย่างเดียวมีเป็นอย่าง OnePlus เป็นก็ไปเปิดฟังก์ชัน OGT เสียบไปปุ๊บมันก็ถึงจะ audio output อย่างนี้ได้ครับผมแล้วก็ตัว iPad Pro เนี่ย
ครับ ส่วน iPad Pro อืม
คุณพัฒก็ต้องเสียบไฟเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นหูฟังเสียงไม่ออก ถ้าต่อไปครับมันมีรูเสียบสื่อเนี่ยได้ทั้งหมด5รูเนี่ยMicro SD
ครับ
SD ใช่ไหม USB-C USB-A อีก2พอร์ตทั้งหมด5รูเนี่ยถ้าเสียบทุกอย่างพร้อมกันเลยเนี่ยเห็น5ไดรฟ์เลยไหม เห็นหมดเลย
ครับ
ทุกอย่างเห็นหมดเลย Windows สบาย นะครับส่วน MacBook Air M1 เนี่ยก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าคือด้วย
อืม
physical ของพอร์ตเมื่อกี้ที่พูดไปตอนพาทัวร์นั่นแหละว่าช่องมันอยู่ชิดๆกันนิดนึง สำหรับใครที่มีแฟลชไดรฟ์ที่มันใหญ่อะไรเงี้ย
ครับ
จะต้องเสียบดีๆหน่อยไม่งั้นมันกักกันเสียบได้ไม่หมดนะครับ
อืม
ถ้าเรื่องถ้านอกเหนือจากเรื่อง physical เนี่ยเห็นหมดนะครับ ของ iPad Pro เหมือนเดิม คุณต้องต่อไฟเลี้ยงก่อน เสียบเข้า USB-C ต่อไฟเลี้ยงก่อน ค่อยเสียบ media อื่นเข้าไปแล้วค่อย คือสังเกตง่ายๆตัว iPad Pro เนี่ยมันจะมีไอคอนที่เป็นรูป dock สีน้ำเงินเนี่ยตรงด้านบนน่ะ
อืม
ถ้า dock นั้นมันเสียบไฟเลี้ยงปุ๊บไอคอนมันหายไปเมื่อไหร่ คุณค่อยเสียบอย่างอื่นนะครับ มันถึงจะเห็นนะครับ ส่วนAndroid ก็เหมือนกันก็ต้องไปเปิด OTG เพื่อที่จะให้เห็นนะครับ
คุณพัดขยายความไปตรง iPad หน่อย คือ iPad เนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
USB-C เวลาเสียบมันเนี่ยมีปัญหาทุกอันเลยต้องเสียบไฟเลี้ยงทุกครั้งเลย
ทุกครั้ง
เพราะว่า อะไรคุณพัด
เพราะพอร์ต USB-C ของ Hub ตัวนี้มันเป็นได้ทั้ง Input และ Output ไง พอเสียบ iPad ปุ๊บ iPad ก็เลยงงไม่รู้ว่าฉันจะทำตัวยังไงดี
อืม
มันคุยกันไม่รู้เรื่องเอาง่ายๆ
ครับ
ไม่รู้จะเป็นตัวรับสื่อหรือตัวจ่ายไฟยังไงดี
เออ
ก็เลยต้องไปเสียบไฟเลี้ยงล่อไว้ก่อน <laughs> แล้วค่อย
ครับผม
เสียบอย่างอื่นเข้าไปให้มันเห็นครับ ครับ
ถึงจะใช้งานได้แต่ Hub ตัวอื่นไม่เป็นนะแต่ Hub ตัวนี้เป็น
ถึงใช้งานได้ ไม่เป็น ใช่ เฉพาะกับ iPad Pro เนี่ยนะ 2020 เนี่ยนะครับ
ครับ การทดสอบ port HDMI มั่งว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้ยังไง ก
ค็รับ
คือใช้ได้หมดPC Mac ตัว iPad Pro ใช้ได้หมด iPad ก็เหมือนเดิมจ่ายไฟเลี้ยง แต่มือถือ Android ใช้ไม่ได้ครับ ก็ผมลองมือถือตัว OnePlus ตัว Samsung เนี่ยใช้ไม่ได้ทั้งๆที่ Hub ตัวอื่นใช้ได้ แต่ว่า Realme ผมที่ผมใช้อ่ะก็คือใช้ไม่ได้เหมือนกัน แต่ Realme เนี่ย Hub อันอื่นก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ใช้ Hub อะไรก็ใช้ไม่ได้ มันมีปัญหานี้ตัวมือถือ Realme โดยตรง แต่ว่า ตัวมือถืออื่นๆที่ใช้ได้กับ Hub อื่นใช้กับ Hub ตัวนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันตัว OnePlus กับตัว Samsung ครับ
ครับผม ต่อ HDMI แล้วเนี่ย ผลมันเป็นยังไงล่ะ ถ้าเกิดต่อกับ Windows เนี่ยก็คือต่อจอนอกได้ปุ๊บก็ทำเป็น Extended ได้ Mirror ได้เหมือนกันทั้ง MacBook ด้วย ได้เหมือนกัน
อืม
แต่ของ iPad Pro มันเป็นแค่ Mirror อย่างเดียวอยู่แล้ว ตัว OS มันกักไว้อยู่แล้วครับ
อืม
มันไม่สามารถเป็น Extended ได้ในการต่อครับ
ครับ อืม และ Android ก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าธรรมดา HDMI ยังไม่ได้เลย แล้วก็ Samsung DeX ถ้าใช้มือถือ Samsung ต่อ HDMI กับ Hub บาง Hub เนี่ย มันสามารถที่ใช้ Samsung DeX ได้ ซึ่งมันเป็นเหมือน OS แบบใช้เหมือน Desktop เลย ตัวนี้ต่อ HDMI ธรรมดายังไม่ได้เลย DeX ไม่ต้องพูดถึงก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ ต่อไปไปพูดว่าพอร์ต USB-C เนี่ยมันสามารถเขาบอกว่าจ่ายไฟอุปกรณ์ได้ถึง 100 วัตต์เนี่ยได้ไหมเนี่ย ผมลองต่อไฟเข้าไปกับ MacBook เอ้ยไม่ใช่ MacBook โน้ตบุ๊กผมเนี่ย ปกติโน้ตบุ๊กผมเนี่ยสเปคเขาบอกว่า 65 วัตต์นะครับ ผมลองเอา Adapter ที่ผมมีเป็น USB-C Adapter นะ จ่ายไฟได้สูงสุด 100 วัตต์ ต่อตรงเข้าโน้ตบุ๊กเนี่ยวัดออกมาได้ 51 วัตต์ ขนาดต่อตรงยังได้แค่
ครับ
51 วัตต์ ผ่าน Hub เหลือ 41 วัตต์ หายไประดับหนึ่ง
ครับ
ส่วนของ MacBook Air M1 เนี่ยไม่กล้า test เพราะถ้าเสียบผ่าน Hub เดี๋ยวพัง <laughs> ถึงแม้ Apple บอกว่าจะอัพเฟิร์มแวร์มาแล้วก็ยังไม่กล้านะครับ
เราเคยเจอปัญหานี้ครับครับ
ถ้าพังอีก ใช่ก็เลยข้ามไป ส่วน iPad Pro เนี่ยผมเสียบผ่าน Hub เนี่ยได้ 28 วัตต์เลยนะ อันนี้ก็จ่ายไฟ เยอะเยอะเยอะเหมือนกันครับผม
ส่วน Android เนี่ยสามารถชาร์จได้แต่ fast charge ไม่ได้บางตัว ตัวที่เขาใช้โปรโตคอลในการ fast charge เป็นเทคโนโลยีของเขาเองยกตัวอย่างเช่นตัว Realme ตัวเนี้ยหรือ OnePlus ตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะ
ครับ
fast charge ได้ แต่อย่าง Samsung เนี่ยผม test Samsung S10 ด้วยก็สามารถที่จะ fast charge ได้ เพราะว่ามันเป็นใช้โปรโตคอล USB-C ตามมาตรฐาน
Universal
USB-C PD
อืม
ใช่ มือถือที่เป็น USB-C PD Universal ทั้งหลายเนี่ยมีอะไรมั่ง ก็ยกตัวอย่างคือมี Samsung มี Huawei มี Xiaomi แล้วก็พวกตระกูลพวก
ครับ
Apple ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี
ครับ
fast charge ของเขาเองใครอยากรู้รายละเอียด
เฉพาะตัวของเขา
ไปดูคลิปที่เราเคยอธิบายเรื่อง fast charge ไว้ได้ครับอ่ะไปดูตารางที่ 2 เลย ตารางที่2เนี่ยคือเราทดสอบว่าไอ้ media ทั้งหลายเนี่ยไอ้ storage ทั้งหลายเนี่ยยกตัวอย่างเช่น hard disk SSD อะไรพวกนี้สามารถเสียบแล้วเห็นใช้งานได้ไหม
อืม
ในช่องเสียบทั้งหลาย
ครับ
นี่คือตาราง ผลก็คือเสียบได้หมด ต่อเมาส์ได้ต่อ external hard disk ได้ต่อ SSD ได้ต่อ thumb drive ได้ หรือเป็น Sd card หรือเป็นmicro Sd card ได้ทั้งหมด มี 2 จุดอยากให้สังเกต 1 คือเรื่อง iPad Pro อย่างที่คุณพัดบอกเกริ่นไปคราวที่แล้วคือ
อืม <chuckles>
iPad Pro ใช้ Hub ตัวนี้ต้องจ่ายไฟเลี้ยงก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเสียบ media ตัวอื่น มันถึงจะเห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
2 ใน Android ถ้าจะเห็นบางรุ่นที่มันมีการล็อก OTG ไว้ก็ต้องไปเปิด setting ว่าต้องเปิด OTG on ก่อน แล้วก็ถึงจะเห็น
อืม
แต่โดยรวมคือเห็นหมดครับผม
ครับ
ตารางสุดท้ายคือผลการทดสอบความเร็วในการใช้ช่อง media ต่างๆของ Hub ตัวนี้ ก็คือไม่ว่าจะเป็น micro SD card ไม่ว่าจะเป็น Sd card USB A USB-C มันได้ความเร็วเท่าไหร่ เมื่อใช้กับ ทั้ง 4 แพลตฟอร์มที่เราจะ test การทดสอบความเร็วเนี่ย เราใช้โปรแกรมชื่อว่า CPDT Cross Platform Disk Test เราชอบตัวนี้เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่
ครับ
test หลาย ๆ ครั้ง คือ test speed หลาย ๆ ครั้ง แล้วก็สุดท้ายก็บอกทั้งความเร็วเฉลี่ย ความเร็วสูงสุด ความเร็วต่ำสุด ค่าอยู่ในตารางคือความเร็วเฉลี่ยครับผม แล้วก็โปรแกรมตัวนี้ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือมัน cross platform ไงคือมันมีอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม ยกเว้น iPad Pro
<chuckles>
ซึ่งคุณพัดเวลาความเร็วอยู่ในนี้คุณพัดทำก็คือ test แบบ manual ก็คือก๊อปไฟล์
Manual
เอาเข้าเอาออกเนี่ยแล้วก็จับเวลาก็หารกันก็ได้ความเร็วที่คุณเห็นตัวนี้มา
อืม ใช่ครับ
ย้ำอีกทีความเร็วที่อยู่ในนี้เป็นความเร็วเฉลี่ยครับผม
ใช่ครับ
เวลาคุณดูตารางเนี่ยผมจะไม่พูดรายละเอียดทางตารางนะ แต่ผมสรุป ง่ายๆ สรุปสั้นๆนี้แล้วกัน เวลาคุณดูตารางเนี้ยเนี่ยคือความเร็วของในการอ่านเขียนเนี่ยมันอยู่ที่4 factor มันอยู่ที่4 ปัจจัย คือ1เนี่ยคืออุปกรณ์ความเร็วของพอร์ตนั้นของอุปกรณ์คุณนั่นเองก็คือUSB-C เนี่ยอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างสมมติอย่าง Windows เนี่ยความเร็วในการอ่านเขียนของพอร์ตคอมพิวเตอร์คุณเท่าไหร่
อืม
2 คือความเร็วของOS นั้นๆที่ใช้ Windows Mac OS iPad OS หรือ Android แค่ซอฟต์แวร์แค่
Android
OS ก็มีผลในการอ่านเขียนแล้ว
ครับ
เราเจอยกตัวอย่างเช่น iPad OS เนี่ยถึงแม้เราจะใช้ media เดียวกัน storage เดียวกัน SSD อันเดียวกันเลยไปทดสอบความเร็วเนี่ยอยู่ใน iPad OS เมื่อเทียบกับ Windows เนี่ย Windows เร็วมากอยู่ใน iPad OS เนี่ยแค่เปลี่ยนเป็น iPad OS เนี่ย ก็ช้าแล้วช้ากว่าเกินครึ่งเลยใช่
ช้าเลย อืม ครับ
ครับ3คือความเร็วของ media นั้นๆด้วยคือสมมุติใช้ SSD เนี่ย SSD เนี่ยความเร็วในการอ่านเขียนของ SSD ตัวนั้นเนี่ยเท่าไหร่
อืม
สุดท้ายปัจจัยที่4คือความเร็วของ Hub ความเร็วของ Hub ในการอ่านเขียนนั้นเนี่ยคือเท่าไหร่ใน4 ปัจจัยเนี่ย
อืม
อะไรก็ตามที่เป็นคอขวดอะไรที่ตามที่เป็น bottleneck เนี่ยมันก็จะทำให้ความเร็วเนี่ยมันไม่ได้ตามที่เราต้องการมันจะได้มันเป็นตัวจำกัดความเร็วแต่สิ่งที่เราจะมาตอบในตารางนี้ก็คือว่าไอตัว Hub เนี่ย micro SD เนี่ย การ์ดเนี่ยที่สเปคในการอ่านเขียนเนี่ยคือของ
ครับ
Hub เนี่ยคือ104 เมกะบิต per second เนี่ยมันอ่านได้อย่างนั้นจริงๆไหมตัว SD card ก็สเปคนี้ก็อ่านได้อย่างนั้นจริงๆไหม สำหรับ USB-C USB-A ที่มันจะเป็นสเปค PD 3.0 เนี่ยความเร็วคือ5 gigabit per second เนี่ยหรือ640 megabyte per second เนี่ย มันได้แบบนั้นจริงๆไหมก็สรุปตามนั้นก็คือของตัว SD card micro SD card เนี่ยก็คือได้ประมาณ89ประมาณ90 megabyte per second ก็เกือบถึงสเปค
ครับ
ที่เขาเคลมไว้สรุปของ
อืม
USB-C USB-A เราได้ประมาณ เต็มที่415 megabyte per second
อืม
ก็คือ ไม่ถึงตัวที่เขาเคลมไว้ก็คือ640 megabyte per second แต่อย่าง USB-C USB-A เนี่ยใน
ครับ
hub อื่นๆที่เขาเคลมสเปคอย่างเงี้ยก็จะได้ความเร็วลักษณะประมาณระดับนี้เหมือนกัน
ใช่
ก็คือถือว่าเป็นปกติในมาตรฐานครับแต่ก็ไม่ได้พิเศษถึง เร็วถึงกับที่เขาเคลมไว้ครับผมส่วนความเร็วอื่นๆที่คุณจะเห็นในเนี้ยอย่างที่แบบอย่าง
ครับ
SD card ที่เห็นความเร็วในการเขียนที่มันน้อย20กว่าหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเพราะ
อืม
ตัว
Sd card นั่น แหละ
micro SD card หรือ SD card เองอยู่ใน
อืม
iPad OS ที่มันน้อยก็เป็นที่ iPad OS เองหรือที่ใน
ใช่
Android ที่ความเร็วมันน้อยก็เป็นเพราะ Android OS แล้วก็ฮาร์ดแวร์ของมันเองครับผมต่อไปที่เรารีวิวคือเรื่องความร้อน Hub เนี่ย มันจะร้อนเหมือนกันนะและจะร้อนที่สุดตอนที่คุณใช้ตัวพอร์ต
อืม
HDMI เวลาคุณดูหนังเนี่ยดูไปนานๆเนี่ยมันจะร้อนตัวเนี้ยร้อนแค่ไหนผมดูหนังไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ดูแล้วว่าอุณหภูมิมันร้อนจนมันเสถียรแล้วมันเสถียรที่อุณหภูมิแค่ไหน
ครับ
กล้อง Thermal Camera เนี่ยบอกผมว่ามันอยู่ที่อุณหภูมิ 45-46 องศาเซลเซียสซึ่งก็คือ ร้อนประมาณ hub ตัวนึงแหละ
ครับ
ไม่ได้ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ร้อนจน
แต่ก็ไม่ได้แย่กว่า
แย่กว่าใช่ ครับผม สรุปแล้วกัน Hub ตัวนี้ มีข้อดีอะไรมั่งข้อดีเลยนะคือ1คือ ผมว่ามันก็ตัวเล็กมันเบาดีไซน์ถึงแม้ว่าภาพรวมมันจะเหมือน hub ตัวอื่นๆแต่ก็เหมือนมีดีไซน์ minor change ที่มันทำให้ unique นิดนึงก็คือมีฝั่งหนึ่งเป็นมนๆก็ทำให้มันดูสวยพอฝั่งหนึ่งเป็นมนๆไม่สามารถจะมีพอร์ตได้อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเอาพอร์ตไปรวมๆยำๆอยู่ในนั้นก็ทำให้มีข้อเสียก็คือพอร์ตมันชิดกันแต่ถ้าคุณมี
อืม ครับ
thumb drive หรือมี media อื่นๆที่มันใหญ่เอาไปเสียบ หลายๆพอร์ตพร้อมกันเนี่ยอาจจะเสียบพร้อมๆกันไม่ได้เพราะมันจะชนกันก็ต้องจัดการตัวนั้นนิดนึงไอพอร์ต5พอร์ตเนี่ยสามารถเสียบพร้อมกันได้นะไอ
อืม
media 5พอร์ตเนี่ยสามารถเสียบพร้อมกันได้ซึ่งเป็นข้อดี
ครับ
ตัวอื่นเนี่ยมี hub บางตัวเนี่ยที่ไม่สามารถเสียบ Sd card กับ micro Sd card พร้อมๆกันได้ตัวนี้เสียบได้ตัวแจ็คaudio
ใช่
3.5 mm เนี่ยคือเสียบเดี่ยวๆได้บางรุ่นเสียบเดี่ยวๆไม่ได้นะบางรุ่นต้องเสียบHDMI
อืม
ไปด้วยไอ้ 3.5 ถึงจะทำงาน
ลอก ครับ แล้ว 3.5 ตัวนี้ทำงานดีด้วยคือคุณสามารถลด
ใช่
volume เพิ่ม volume ได้ บางยี่ห้อคือเสียบได้ยินก็จริงแต่เพิ่มลดเสียงไม่ได้ แล้วตัวนี้ยังมีไมค์ได้ด้วยเป็น
ถูก
in ทั้ง in out input output ครับผม
ครับผม แล้วก็ตัว USB-C ตัวเนี้ยเป็นได้ทั้ง in และ out เหมือนกันคือจะเป็นทั้งพอร์ตจ่ายไฟและเป็น
อืม
USB-C ที่ไว้อ่
ถ่ายโอนข้อมูล
านข้อมูล storage ทั้งหลาย
อืม
ได้
ครับ
บางตัวไม่ได้บางตัวเป็นพอร์ตจ่ายไฟอย่างเดียว
ใช่
ครับผม ข้อเสียตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือตัวนี้พอร์ต HDMI ใช้กับ Android ไม่ได้นะ
อืม แต่ก็โอกาส
ครับหลายๆตัวใช้ได้ตัวนี้ใช้ไม่ได้
โอกาสที่จะใช้ก็น้อยนะกับ Android ไม่แน่ใจว่าจะมีใครใช้บ่อยขนาดนั้นไหม ครับผม
แล้วแต่คนใช้งานก็นี่คือข้อเสียก็บอกไว้ให้ครับแล้วก็
ครับ อืม
iPad Pro เนี่ยคือเนื่องจากพอร์ต USB-C ตัวเนี้ยมันเป็นทั้ง in และ out ได้มันก็ทำให้
เออ
iPad Pro งงๆ
งง
สิ่งที่คุณพัฒทำก็คือทุกครั้งต้องเสียบตัว power supply ตรง
ไฟเลี้ยง
USB-C ไฟเลี้ยงให้มันก่อนพอเสียบปุ๊บไอ้มีเดียทั้งหลายถึงจะใช้งานได้
ใช่ ใช่ครับ
รวมทั้งพอร์ตHDMI ด้วยแล้วก็แจ็ค 3.5 ด้วยครับผม
ใช่ครับ ครับ
ก็วันนี้ไปก่อนครับผม
ลากันไปก่อนครับกับรายการคู่หูคู่ Geek ครับ
เก๊ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย